เอ้า บัดนี้มาฟังเรื่องเซียงเมี่ยง ขอหยิบยกเอาตอนเซียงเมี่ยงขี้ตั๋ว ผู้ใดผู้ใดเขาก็ฮู้ เขาก็ซากันแล้วว่าเซียงเมี่ยงนี่ตั๋วเก่ง ผู้ใดเว้านำบ่ได้ ถืกเซียงเมี่ยงตั๋วเบิด แม่ใหญ่อันนี้ก็คือกัน มาแต่นาพอดีมื้อนั้น หาบกะคุมา ย่างกายเซียงเมี่ยงก็ฮู้ว่าเซียงเมี่ยงขี้ตั๋ว บ่สนละ ย่างกายเฉย ย่างมาฮอดโดนเติบบัดนี้
เซียงเมี่ยง มานี่กันดู มานี่จักคราวกันนะ
ว่าซั่น เซียงเมี่ยงว่าแม่นหยังล่ะแม่ใหญ่
มานี่ มึงไปหาตั๋วคนทางใด เขาได้ยินข่าวว่ามึงไปหาตั๋วคนมานี่ ว่าซั่น ตั๋วกูเบิ่งกันนะ ว่าซั่น
โอ้ย บ่ได้หาตั๋วไผเด้ล่ะแม่ใหญ่ ซั่น มีแต่คนนี่ล่ะมาให้ตั๋ว ซั่น
ตั๋วกูเบิ่งกันนะมึงอะ
ตั๋วอิหยังล่ะแม่ใหญ่
ตั๋วกูลงส่างนี่แหล้ว คันว่ามึงเก่ง
ซั่น โอ้ย ตั๋วลงส่างไผสิตั๋วได้ เขามีแต่ตั๋วขึ้นส่างกับตั๋ว ตั๋วลงส่างบ่มีดอก ซั่น
ซั่นติ นี่ ตั๋วขึ้นส่างกับตั๋ว ตั๋วกูขึ้นเบิ่งกันนะมึงบัดนี้
ว่าแล้วแม่ใหญ่ก็ก้องก้อยแล้วบัดนี้ ลงส่างทันทีเลยบัดนี้ เซียงเมี่ยงก็ยืนเบิ่งอยู่ พอลาวลงไปปั๊บโลด
เอ้า มึงตั๋วกูขึ้นบัดนี้ ตั๋วแม่ ตั๋วกูขึ้น
นั่น บักเซียงเมี่ยงก็หัวขวัญ โอ้ย แล้วแต่เจ้าขึ้นบ่ขึ้นแล้วบัดนี้ ข้อยตั๋วลงแล้วบัดนี้ ว่าซั่น อยากนอนในหั่นก็นอนซะติ ข้อยสิเมือบ้านดอก แม่ใหญ่นั่นท่าสิคิดได้ว่า
โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย ตั๋วกูคักกูแน่เนาะ ตั๋วกูลงส่างแล้ว มากูขึ้นทำแม่ เฮ็ดจั่งใดกูสิขึ้นได้แล้วบาดนี้
บักเซียงเมี่ยงก็หัวขวัญย่างเสย
บักห่ามึงเอ้ย บักเซียงเมี่ยง
ดิ้นตับตับตับ ลาวสูนให้เซียงเมี่ยงบัดนี้ ขึ้นจากส่างมาแล้วบัดนี้
บักเซียงเมี่ยง อย่ามึงเฮ็ดกูคักนะ มาสูนแท้เนาะบาดนี้ สูนแท้เนาะ เซียงเมี่ยง ห่าตำตับตำปอดมึง
ขึ้นมาแล้วบาดแม่ใหญ่ก็เลย สูนบักไงลาวก็เลย โอ้
ย ถืบตีนตับตับ บักเมี่ยง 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 กูสิจื่อไว้ กูสิจื่อไว้
พ่อใหญ่อันนี้ก็คือกันบาดนี้ ฟันฟืนป๊อกป๊อกอยู่ข้างทางนี่ละ บังเอิญเซียงเมี่ยงก็ย่างมาพอดี ห้วย เซียงเมี่ยงมึงสิไปไส เขาคือว่ามึงตั๋วเก่งแท้ ตั๋วกูก็ได้ โอ้ย เจ้าสิมาเว้าเล่นเว้าหัว ลูกเจ้าตกเฮือนเป่าน้ำอยู่พุ้น หาฟ้าวเมือไปหยัง ห้วย แม่นบ่เมี่ยง ว่าซั่น ไปแล้วบาดแล่นที่ลี่ที่ลี่ บ่ได้สนผู้ใดแล้ว ได้ยินว่าลูกตกเฮือน ฟ้าวนำลูกอย่างเดียว แล่นมาฮอดเฮือนแล้วบาดนี้ เห็นแต่ลูกนั่งเล่นง่อมๆ อยู่ เมียเลยถาม เอ้า เจ้าคือแล่นตาตี่ตาลานแท้เฒ่า เอ้า เอ้า บักเซียงเมี่ยงคือว่าลูกเฮาตกเฮือนน่ะนะ โอ้ย เจ้าถืกบักเซียงเมี่ยงตั๋วแล้วตั๋วนั้น <laughs> ถ้าลาวสิคิดได้บาดนี้ โอ้ย พออยากไห้อยากหัวบาด บักเซียงเมี่ยง เสียลูกบักเซียงเมี่ยงแล้วลาวก็เลย ข่าวบักเซียงเหมี่ยงดังไกลเด้บาด ดังไปฮอดหูพญาพุ้นแล้วบาดนี้ พญาคิดสิตั๋วเซียงเหมี่ยงแล้ว ปรึกษากับพวกทหารเสนาแล้วบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิตั๋วเซียงเหมี่ยงได้ซั่น พากันตดใส่บั้งไว้แล้วบาดนี้ เฮาสิต้องไปให้บักเซียงเหมี่ยงดม พอได้คิดได้แล้วก็ออกเดินทางแล้ว พญากับเสนา ไปข้ามดงข้ามป่าไปแล้วบาดนี้ ตามหาบักเซียงเหมี่ยง ถือบั้งตดล่อนแล่มไปแล้วพญา ส่วนเซียงเหมี่ยงก็อยู่แถวนั้นละ บ่ได้ไปไสดอก มื้อดีคืนดีก็หานอนเว็นนำเถียงนาแล้ว มื้อนี้ก็คือกัน ขึ้นเถียงนาได้ โอ้ย เถียงนี่เป็นตาเย็นดีเด้อ ส่วนพญาก็เดินทางมาเรื่อยๆ จนว่ามาฮอด มาเห็นเถียงนามันเถาะ พญาได้บอกเสนาว่า นี่ละ เถียงนี่ละ พักเซาก่อนซั่น โอ้ มีคนนอนอยู่พอดี เฮาต้องไปถามเบิ่งก่อน มันสิฮู้จักเซียงเหมี่ยงบ่ ว่าแล้วเสนาก็พากันปลงพญาลงตั๊วบาด เสนาผู้หนึ่งเลยว่า เดี๋ยว ถ้าอยู่นี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผู้ข้าสิขึ้นไปถามมันเบิ่งก่อนว่ามันสิฮู้บ่ ว่าแล้วก็ขึ้นไปแล้วเสนา เฮ้ย โตเป็นไผมานอนอยู่นี่ โตฮู้จักเซียงเหมี่ยงบ่ บอกเฮามาเดี๋ยวนี้ อันมีธุระอีหยังกับมันล่ะ เซียงเหมี่ยงอะนะ พญาสิเอาบั้งตดไปให้มันดม เห็นบ่ พญาถือบั้งตดอยู่นั่นน่ะ โอ้ย บ่แม่นมันเหยแล้วบ่ คือบ่พากันดมเบิ่งแหน่ ดมเบิ่งก่อน เหยแล้วปานนี้ซั่น จั่งใดข้อยจั่งสิบอกว่าเซียงเหมี่ยงอยู่ไส คันตดบ่ทันเหยนั่นน่ะ แต่ว่าข้อยว่ามันเหยเบิดแล้วนี่ ตดไปหาดมเบิ่งซะก่อนกันน่ะ เสนาก็ฟ้าวลงไปหาพญาแล้วบาดนี้ บอกพญาแล้ว หมอนั่นว่ามันเหยแล้ว ดมเบิ่งแหน่เป็นหยังขะหน่อย แม่นจั่งซั่นติ ครับ ผมว่ามันสิเหยคือเขาว่าเด้ ดมเบิ่งแหน่เป็นหยัง โตดมเบิ่งหยังดอก คือสิไว้บักหน้าแหลมนี่บ่เบิ่ง โดยพญาดมก่อนโลดขะหน่อยซั่น คือมึงบ่ซั่น อ๋อ โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเฮาดมก่อนก็ได้ พญาจับบั้งตดมาแล้วบาดนี้ เชิญขะหน่อย เปิดบั้งตดออก ว้าย พญาสลบเลยบัดน่ะ เสนาจับบั้งได้ก็ เอ้ย สลบคือกันบาด มันเหม็น ส่วนเสนาอีกผู้หนึ่งบ่ทันได้ดมเลยนี่ ถืกกลิ่นซื่อๆ ซักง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 ัก ล้มทวน ส่วนเซียงเหมี่ยงก็หัวขวัญเฉยแล้วบาดนี้ โดนเติบเสนากับพญาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วบาดนี้ เสนาได้บั้งตดก็สิย่างขึ้นมาบอกเซียงเหมี่ยงตั๊วว่าตดบ่ทันเบิด ยังบ่แล้วซั่น ถือบั้งตดย่างขึ้นมา บั้งตด ตดบ่ทันเหยซั่น เจ้าบอกได้ยังว่าเซียงเหมี่ยงอยู่ไสซั่น โอ้ย ก็ข้อยนี่ล่ะเซียงเหมี่ยง ข้อยนี่ล่ะเซียงเหมี่ยง ว่าซั่น ฮะ นี่บ่เซียงเหมี่ยง ว่าซั่น ฝ่าบาท นี่บักเซียงเหมี่ยง นี่บ่บักเซียงเหมี่ยง เว้าส่ำนั้นพญาก็ล้มทวน เป็นลมอีกรอบที่สอง ส่วนเสนาอีกคนหนึ่งอะ
โอ้ย นี่บ่บักเซียงเหมี่ยง ถืกมันตั๋วจนได้เนาะห่าเอ้ย
เว้าส่ำนั้นก็เป็นลมคือกันแล้ว เสนาก็เลย ส่วนเซียงเหมี่ยงเห็นเสนาพญาเป็นลมแล้วก็ลอยหนีตั๊ว พวกนี้ถ้าสิฟื้นขึ้นมาก็ โอ้ย เบิดเหื่อเบิดแฮง พากันเดินทางกลับเท่านั้นแล้วบาดนี้ ถืกเซียงเหมี่ยงต้มภาพสามมันเข้าไป อ้าว จบเรื่องเซียงเหมี่ยง